สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง สนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้ารอบตัวนำ โดยสนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้ารอบตัวนำแบ่งเป็น 2 กรณีคือ กรณีที่ 1 หากจุดที่จะคำนวณอยู่ภายนอกหรืออยู่ที่ผิววัตถุ โดยมีสูตรคือ E เท่ากับ kq ส่วนด้วย r กำลังสองและ V เท่ากับ kq ส่วนด้วย r กรณีที่ 2 หากจุดที่จะคำนวณอยู่ภายใต้อยู่เอ้ยอยู่ภายในวัตถุ มีสูตรคือ E เท่ากับภายในเท่ากับ 0 V ภายในเท่ากับ V ที่ผิววัตถุ มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคือ ตัวนำทรงกลมมีรัศมี 10 เซนติเมตร และมีประจุกระจายอย่างสม่ำเสมอบนผิวตัวนำ ถ้าสนามไฟฟ้าที่ผิวทรงกลมมีค่า 5 คูณ 10 กำลัง 6 โวลต์ต่อเมตร จงหาค่าศักย์ไฟฟ้าที่ผิวกลมนี้ จากโจทย์กำหนดค่าคือ โจทย์ให้ค่าดังนี้คือ E มีค่า นี่นะครับ 5.0 คูณ 10 กำลัง 6 โวลต์ต่อเมตร ค่าที่ 2 K นี่คือมีค่าประจำตัวอยู่แล้วคือ 9 คูณ 10 กำลัง 9 ค่าที่ 3 โจทย์ให้มีรัศมีมา รัศมีคือ r เท่ากับ 10 เซนติเมตร แต่โจทย์ต้องการเป็นเมตรก็คือ 0.1 เมตร จากข้อนี้มีค่า E K และ R ดังนั้นก็ใช้สูตรนี้เพื่อหาค่า Q นะครับ ก็ตั้งสมการขึ้นมา E เท่ากับ K Q ส่วนด้วย R กำลังสอง E มีค่า 5.0 คูณ 10 กำลัง 6 เท่ากับ K มีค่าเท่ากับ 9 คูณ 10 กำลัง 9 Q ติดคูณ Q ส่วนด้วย 0.1 อันนี้ R เป็นกำลังสองก็ต้องใส่กำลังสองข้างบนด้วย ก็จะได้ Q มีค่าเท่ากับ 5 คูณ 10 กำลัง 6 คูณด้วย 0.1 กำลังสอง แล้วหารด้วย 9 คูณ 10 กำลัง 9 มีค่า 5 คูณ 10 กำลัง 6 คูณด้วย 10 กำลังลบ 2 ด้วย 9 คูณ 10 กำลัง 9 ดังนั้นมีค่าเท่ากับ 5 คูณ 10 กำลัง 4 ส่วนด้วย 9 คูณ 10 กำลัง 9 จากนั้น นำ Q ไปแทนในสูตรนี้ครับ สูตร V เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R ข้อนี้โจทย์หาข้อ V หาค่า V งั้น V ก็เท่ากับ K คือ 9 คูณ 10 กำลัง 9 Q คือสูตรคือคำตอบจากนี้นะครับ คือ 5 คูณ 10 กำลัง 4 ส่วนด้วย 9 คูณ 10 กำลัง 9 และใส่ค่า 10 กำลังลบ 1 ไปด้วย ดังนั้น v ก็เท่ากับ 5 คูณ 10 กำลัง 6 โวลต์ ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ 5 คูณ 10 กำลังโวลต์ นี่คือคำตอบครับ